วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีละคร เอฟ ซี เรื่อง พี่น้องไม่แท้แต่รักกัน
ตา รักกันมาก
ไปดูกันเลย ก็ต้องดึง แนะนำเส เสนอ นี่ คือเธอไม่ต้องบอก
ค่ะ
เอาใหม่พูดดังๆ
น้ำฟ้าค่ะ
นี่คือน้ำฟ้า น้องสาว ที่ไม่แท้นะคะ ส่วนนี่พี่สาวชื่อว่านาดาไม่แท้เหมือนกันค่ะ เป็นพี่สาวไม่แท้แต่อยู่ดีๆรักกันมากนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วไปดูกันเลย นี่น้อง ตอนนี้ เดี๋ยวพี่อ่ะขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะพี่เดี๋ยวน้องก็ไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันแต่พี่ไปเข้าชักด้วยได้ไหม
ได้จ้ะ
ไปหาพี่ดีกว่า
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ อื้ออื้ออื้อ เฮ้ยเสร็จแล้ว
ก๊อกก๊อกก๊อก
จ๋า
พี่คะ พาหนูไปซื้อไอศครีมได้ไหมคะ
ได้จ้า ไปกัน
พี่ฟังรถนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันเลย
มานะ
มาเร็ว มาเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เป็นคนเสกรถนะ
โอเค เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอิ่มขี่รถให้ โอ้โน ไปเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขี้เกียจไป เอิ่มพอดีอ่ะ พี่มีนัดด่วนด้วยจ้ะ ชนต้นไม้ พี่มีนัดด่วน เดี๋ยวพี่พาพาน้องไปส่งบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ไปทำธุระนะ
ได้ค่ะ
กินไอศครีมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลงไปซื้อเลย เดี๋ยวพี่จะรอนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะทำธุระเธอแต่งตัวเป็นคุณลุงนะ แล้วก็มาคุยกับเราเรา ชอบเลยนะ ที่รัก
เสร็จยังจ๊ะ
เสร็จแล้วจ้า
ชื่ออะไรนะ น้ำฟ้า นี่น้ำฟ้าว่าแต่พี่จะมีทำธุระเดี๋ยวน้องน้องต้องไปโรงเรียนไหมเนี่ย
น้องไม่ไปค่ะน้องแค่อายุ
ไม่
สิบขวบอยู่เลย
อ๋อ หรือว่าตอนนี้ปิดเทอมอยู่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ลืมไป ไม่ได้ปิดเทอมนี่ อมวันจันทร์ครูบอกว่าวันเนี้ยยังไม่ไปโรงเรียน เพราะว่า มีนัก เอิ่มไม่ไปโรงเรียนก่อน เพราะว่า ตอนนี้มีคนติดโควิดอยู่ในห้องเลยให้หยุดพักเรียน
พี่คะเมื่อกี้มีคนขี่รถเกือบชนพี่ด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร ลงเลยจ้ะ
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะ หน้าโรงพยาบาล
เคจ้ะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ไปทำธุระแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
น้องเราเนี่ยไม่แท้แต่ทำไมฉันรักกับเขาได้เนี่ย น้องเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ น้องเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อืม เป็น แถมเคย เคยเป็นคนดีอีกต่างหาก แถม อ๋อ พี่จำได้แล้วว่าน้องเคยทำอะไรกับพี่ไว้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอคนทำ เดี๋ยวเราจะทำธุระหน้าโรงแรมโรงพยาบาลนี้แหละ เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งละกัน
มาแล้วค่ะขอโทษที่มาช้าด้วยนะคะ
อ้าว เออเออ อ้าว สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะเป็นอะไรมาคะ
ไม่ได้เป็นไรมาค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาพบคุณหมอเพราะว่า เอิ่มน้อง เอิ่มน้องสาวค่ะ บอกว่า เอิ่มคุณ คุณมีลูกชื่อว่า ฟ้าใสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ พอดีน้อง เอ้ย ลูกสาวฉันนะคะ เอ้ย น้องสาวฉัน น้องสาวฉันนะคะ พอดีฉันเป็นคนชอบตลก ชอบแบบ หยอกเฉยๆอะค่ะ
อ๋อ
น้อง น้องสาวฉันนะคะ คือ น้องสาวฉันบอกว่า
คุณใจเย็นก่อนนะคะ ตลก
น้องสาวฉัน
ไปหัวเราะไปหัวเราะ
แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีฉันสายเข้าอะค่ะ
ได้ค่ะ
ฮะน้อง ฮะ อะไร อะไรนะ ไหนพี่ขอดูหน่อยสิว่า เอิ่ม มันตลกขนาดไหน เออ ตลกจริง
คุณคะคุณคุณรีบเรียนนะคะต่อโรงโรงพยาบาลเราปิดแค่ประมาณสามทุ่มค่ะ
เดี๋ยว โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาแล้ว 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 แล้วค่ะ พอดีลูกสาวของคุณชื่อ ฟ้าใสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอดีลูกสาวฉัน เอ้ย น้องสาวฉันนะคะ บอกว่า คุณฟ้าใสอะค่ะ เอิ่ม เอิ่ม ฉันก็ไม่กล้าบอกเลยนะคะ แต่ลูกฟ้าใส เอิ่ม พอกลับมาจากโรงเรียนลูกฟ้าใส เอิ่ม ช้ำไหมคะ
ซ้ำค่ะ
ช้ำเป็น อ๋อ ช้ำเพราะว่าตอนนั้นนะคะลูกสาว เอ้ย น้องสาวฉันเห็นพอดี เอิ่ม มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ ชื่อว่า
อ๋อเป็นเพื่อนของน้องฟ้าใสเองค่ะที่เขาชอบแกล้งของน้องฟ้าใสค่ะ
พอดีเหมือนเขาทะเลาะกันนะคะ เสร็จแล้วอะเขาก็แบบต่อยกันตีกันนิดหน่อยอะค่ะ ก็เลยช้ำแต่ดีนะคะ น้องน้องสาวฉันนะคะไปช่วยทัน
ค่ะก็ขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปบอกน้องสาวฉันนะให้นะคะ
ค่ะ
ว่าแต่คุณฟ้าใสเป็นไงบ้างคะ
คุณฟ้าใสก็แบบเป็นแผลนิดหน่อยค่ะรอยช้ำนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายค่ะ
ถ้างั้นดูแลฟ้าใสให้ดีๆนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
อย่าอย่าให้ฟ้าใสไป เอิ่ม ทะเลาะกับใครอีกล่ะ
ได้ค่ะ
เผื่อไม่มีใครช่วยไม่ทันอย่างเงี้ย อาจจะเจ็บหนักกว่านี้ก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
บ๊ายบายนะจ๊ะ
รอเสร็จให้เธออย่าเพิ่งนะเธออย่าเพิ่งเข้าบ้านนะเธอขี่ช้าช้า
โอเค โอเค โอ้ย สงสัยรถเขาน่าจะชนมาตรงนี้เลยเนาะกระเด็นมาไกลเลย โอเค
แต่งตรงแต่งทรงผมอะไรให้เรียบร้อยก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นมีบ้านคนด้วยแหละ ฉันอยากไปดูก่อน ฉันขอไปดูก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยไปแวะหาน้องสาว ฉันขอไปดูบ้านก่อน นี่บ้านนี้สวยจัง เดี๋ยวถ้ามีเงินแล้ว เดี๋ยวจะซื้อบ้านตรงนี้ให้นะจ๊ะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านนะ เฮ้ย ซื้อของอะไรไปฝากดี ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลค่ะ
น้องอยากกินอะไรไหมพี่จะได้ซื้อให้
ซื้ออะไรมาฝากหนูก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ซื้อมาฝากนะ
ค่ะหนูหิวพอดีเลย
เอาเลไหมจ๊ะ
ได้จ้า
โอเคจ้ะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่เอามาให้นะจ๊ะ หรือว่าถ้ามีอะไรบอกพี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปซื้อของให้ก่อน
ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ หนูไอ้นั้นค่ะ เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อน
แล้วว่าแต่มีการบ้านทำหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ครูให้การบ้านมาไหม
ให้มานี่ก่อน
มีไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ แล้วก็ครูโทรมาบอกว่า เอิ่ม หนูอ่ะเป็นเอิ่มเชียร์ลีดเดอร์อย่าลืมซ้อมเต้นนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเคจ้า bye bye จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอิ่มอันนั้นให้นะจ๊ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูไปหวีผมก่อนนะคะ
โอเค จิ๊ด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 โอเค ซื้อเสร็จแล้ว เก็บของไว้ตรงข้างๆแล้วกัน
ฮัลโหลพี่ดีกว่า
ไปดิ
เมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ย ก็อยู่ประมาณชั่วโมงตื้อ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 
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
พี่กำลังกลับบ้าน พี่ใกล้ถึงแล้ว พี่อยู่หน้าปากซอยแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรอนะ เดี๋ยวหนูทำกับข้าวให้พี่กินด้วย
วิทำเป็นแล้วเหรอ เด็กแค่นี้น่ะนะทำเป็น โอเค
แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย
โอเค โอเค จอด จอดรถก่อนดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว อุ้ย ระวังตกน้ำเลย เฮ้ย บ้านแสนสุขของเรานี่ ก็สวยเหมือนกัน สวยเท่าเทียมกับบ้านคนนั้นเลยนะ
เอาเมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ย
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ซื้อขนมมาฝากแล้วนะจ้า อยู่ตรงไหนจ้า
เก็บรถด้วยนะคะ
เก็บแล้วจ้า อยู่ตรง เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไป เดี๋ยวพี่ไปหาอยู่ชั้นล่าง ห้ามซ่อนแอบกับพี่นะ อยู่ตรง
หนูอยู่ชั้นบนค่ะ
อ้าวเหรอ พี่ว่าอยู่ชั้นล่าง
วางอาหาร ของหนูเป็น แซนด์วิชนะคะ ของพี่เป็นเนื้อสเต็ก
อ่ะ ขนม อุ๊ย ขอโทษ ขนมค่ะ
ค่ะ
โอ๊ย ให้ไม่ได้ มาเดี๋ยวพี่ขอกินก่อนสิ งำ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 
เดี๋ยวหนูเก็บจานก่อนนะคะ
อร่อยจังเลย ไม่ หนูก็ไปตั้งไว้เฉยๆก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไปล้างให้ไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไรค่ะ ล้างแป๊บ เดียวแค่สองครั้ง
โอเคจ้ะ ถ้างั้นเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำนอนเลยนะจ๊ะ
หนูอาบน้ำด้านล่างนะคะพี่
โอเคจ้ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะพี่
ไปนอนได้แล้วนะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปซื้อของใหม่ เอิ่ม ก็เดี๋ยวดูเองนะจ๊ะ จะพาไปซื้อข้าวกินแล้วก็ขนมแล้วก็ เอิ่มฮะ แล้วเดี๋ยวอ่ะวัน วันพฤหัสก็จะมีซ้อมเต้นแล้ว นอนเลยจ้า เร็วๆจ้า
ได้ค่ะ
นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรึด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 โอ้ยนาฬิกาปลุกแล้ว ไปเดี๋ยวน้องไปอาบน้ำ
หนูไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ไปอาบน้ำเร็ว ส่วนอาบน้ำด้วยกันไม่เป็นไรหรอก ผู้หญิงเหมือนกัน ไม่ไปดูของเธอหรอกจ้ะ
ผมเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้ว่าแต่ทำทำผมมาแบบไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต่งตัวก่อนนะจ๊ะ
ของหนูเอ้ยเดี๋ยวหนูขอขึ้นชั้นบนนะคะเพราะชั้นล่างมันแบบไอ้นั้นค่ะ
พี่แต่งตัวเสร็จแล้ว
ค่ะ
พี่แต่งตัวเสร็จ
ไปแต่งตัวก่อนนะ
พี่แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วอ่ะ หนูทำกับข้าวเลยนะจ๊ะ เพราะหนูอยู่ด้านบนแล้ว เพราะเดี๋ยวพี่อ่ะจะต้องเอิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรับสายลูกค้าก่อน เดี๋ยวลูกค้าโทรมา เดี๋ยวไม่มีใครรับสาย ฮัลโหลค่ะ
เธอก็ตอบเลย
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
อ๋อ คุณเป็นลูกค้ารายใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ พอดี คุณหนู เอ้ย คุณจะรับ คุณหนูจะรับกี่ชิ้นดีคะ
รับหนึ่งร้อยชิ้นค่ะ
หนึ่งร้อยชิ้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ในวันไหนคะ
อะไรนะคะ
ในวันไหนคะ
ในวัน ที่ สามก็ได้ค่ะ
โอเคจ้ะ ออกมาลืนนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
โอเคจ้ะจะเดี๋ยวจะบอกอมหัวหน้าให้นะคะว่าให้เตรียมขนมหนึ่งร้อยชิ้นเพื่อจะให้ลูกค้ารายใหญ่เดี๋ยวคิดตังค์เลยได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะดิดิฉันขอใช้เป็นเงินสดนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวคิดตังค์ก่อนแล้วคุณก็จำนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยว ถ้าคุณใช้เงินสดนะคะเดี๋ยวถ้าฉันให้เดี๋ยวฉันเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทั้งหมดทั้งหมดหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
พี่คะพี่ยังโทรพี่ยังคุยไม่เสร็จเหรอคะ
ใช่จ้ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใกล้วางสายแล้ว โอเคจ้ะถ้างั้นบ๊ายบายเอ้ยขอบคุณจ้า ไปไปขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
หนูขอมัดผมก่อน
อะไร ถ้างั้น
โอ้ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
ที่อยู่ด้านบนแล้วทำกับข้าวยัง
ยังค่ะ คือพอดีหนูทำกับข้าวไม่ได้ เดี๋ยวลองห้าคนค่ะ ลองลองลอง พี่คะเรื่องนี้ก็ได้จบลงนะคะ แล้วก็ ถ้าอยากดู อี พี ต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามกด ไหนกับข้าวอะไรเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปห้างกัน
เพราะมือหนูโดนบาดมีดค่ะ
โอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปห้างกัน ว่าแต่ตอนนั้นไม่
อะไรนะคะ พี่พูดดังๆได้ไหม
ไปห้างกัน
ค่ะ หนูรอหน้าประตูแล้วค่ะ พี่มารอก่อนหนูเหรอนะคะเนี่ย
เร็วๆจ้า
เดี๋ยวพี่ใส่รถนะคะ
โอเคจ้า
พี่มายืนตรงนี้เร็ว พี่จะได้ใส่รถตรงนี้
จึ๊บจึ๊บโอเคเลย โอ้ย ที่ไหนเขาเต้นกันเนี่ยเสียงดังมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สงสัยน่าจะเป็นเวทีตรงเอิ่ม เวทีตรง เอิ่มตรงห้างแน่นอนเลยเพราะในห้างมันมีเวทีนี่เดี๋ยวพี่จะพาไปห้างนะอาจจะดังนิดหน่อยแต่ว่าเราจะได้ไปกินข้าวกัน ดังสุดๆ
พี่คะวัน ไปโรงเรียนได้ไม่ใช่เหรอคะ
วันนี้ไม่ไปจ้าฉันอ่านในละพี่อ่านในไลน์แล้วเขาบอกว่ามีนักเรียนติดโควิดก็เลยยังไม่ไปก่อนจ้า มาเร็วมากินขนมเร็วกินอะไรก็กินเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าคนที่ติดโควิดอาจจะไม่มาโรงเรียนก็ได้นะคะพี่
ใช่จ้ะแต่ว่าเขา เขาก็อืมมันก็ยังแพ้อยู่เดี๋ยวหนูหนูสั่งอะไรหนูสั่งเลยเดี๋ยว เดี๋ยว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 พี่จะจ่ายแล้วนะจ๊ะ โอนจ้า
ค่ำแล้วไปเล่นข้างนอกได้แล้วมั้ง
เสร็จแล้วนะจ๊ะ
พี่คะหนูสั่ง
เดี๋ยวเป็นเพชรเยี่ยวไม่เต็มแล้วนั่งโซฟาเด็กแล้ว
ไอ้ พี่คะหนูซื้อ
โอเคจ้า
เอากี่บาทดีคะ เอากี่บาทดีคะคุณ
น้องจะสั่งอะไรน้องสั่งเลยนะจ๊ะ พี่จะรีบ
เอาแฮมเบอร์เกอร์เลโก้เอาน้ำโค้กเอาเอาทุกอย่างที่มีเลยค่ะ
ๆหนูก็สั่ง
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
จ้ะพี่จ่ายแล้วจ้า พี่จ่ายแล้วจ้า
พี่คะ
จ๋า
หนูอยากกลับบ้านค่ะ
โอเคจ่ายกลับบ้านกันพี่อ่ะเพิ่งพี่อ่ะไม่หิวหรอก เพราะว่าพี่จะ เพราะตอนนี้เพิ่งเที่ยงอยู่เลยอ่ะพี่ก็ยังไม่หิวหรอก น้องกินอิ่มแล้วใช่ไหม
ค่ำแล้วนะเดี๋ยวไปเล่นข้างนอกมืดนะเข้าบ้านเลยนะ
โอเค
เพื่อนไปกันหมดแล้ว
โอเคจ้า
พาไปเล่นสนามได้ไหม
แป๊บนึงถ่ายก่อน โอเคแป๊บเดียวนะจ๊ะใกล้ถึงบ้านแล้วจ้า
ก็ถึงบ้านแล้วก็จบเลยนะ แล้วก็ไปเล่นสนามได้ พี่คะ ถึงบ้านแล้วเหรอคะ
จ๋า ใช่จ้ะ
ไปกันเถอะค่ะ
ละครละคร เอฟ ซี เรื่องนี้นะคะจบแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากดูถ้าใครอยากดูอีก
ดูอีก
ถ้าใครอยากดูอีกนะคะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ อ้อลืมบอกไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ละครเรามีทุก
มีทุก
ทุกวัน
วัน
วันนี้วันอะไร ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าวันอาทิตย์ไปดูต่อเลยค่ะ อี พี สอง อันนี้อี
ค่ะ
พี แรกอยู่เลยนะคะ
อี พีสองนะคะนี่ อี พี แรก ถ้า อี พี สองไปดูกันเลย
อย่า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้ำฟ้าด้วยนะคะที่ถ่ายคลิปในวันนี้กับหนู
ขอบคุณ
โอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ปิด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 